เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่สาขาสองนะคะ ของบริษัทเพชรยนต์อยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยหกสิบอ่าซอยเก้าสิบห้านะคะ ฝั่งติดถนนนะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรี วันนี้มีรถสวยเข้าใหม่นะคะหนึ่งคันมารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ กับรถคุณภาพดีนะคะ ราราคาถูกสภาพสวยนะคะ แล้วก็สภาพเดิมคันนี้นะคะ เป็น Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ Price นะคะ Price นะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเป็นรถปี สองพันสิบสี่ เอฟ ซี คนไหนที่อยากได้และตามหารอคอยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะคะสำหรับคนที่เครดิตดีฟรีดาวน์รายได้อยู่ที่ สองหมื่น บาท เช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะ ใครสนใจแล้วก็อยากได้รายละเอียดนะคะ ก็ไปดูกันในคลิปเลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นสีขาวเดิมๆ น้องจ๊ะจ๋ารีวิวอยู่กับฝั่งติดถนนนะคะ เสียงอาจจะดังไปหน่อยนึงนะคะ ต้องขออภัยลูกค้าด้วยเนาะ พยายามตะเบงเสียงมากเลยนะคะ อ่า ตัวนี้ได้ในส่วนของไฟ multi-reflector นะคะ แล้วก็ไฟ อ่า เลี้ยวนะคะ อยู่ในโคมเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้นะคะ ได้ในส่วนของไฟนะคะ นี่เลยตัดหมอกนะคะ มาให้อย่างสวยเลย รถสภาพเดิมนะคะ กระจังหน้าเดิมทั้งหมดนะคะ สภาพสวยใหม่ ไมล์แค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น อ่า กิโลเมตรนะคะ ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร เป็นปี สิบสี่ แล้วได้เครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ สังเกตว่าสภาพรถนะคะ จะดูใหม่และโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งหมดนะคะ รวมไปถึงในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวล้อนี้นะคะ ได้เป็นแม็กอัลลอยนะคะ มาพร้อมยางปี สองพันสิบแปด ได้บริดสโตนนะคะ ได้ยางบริดสโตนยังใช้งานได้อีกเนาะ สภาพใต้ซุ้มล้อนะคะ เดิมๆนะคะ สภาพใต้ซุ้มล้อเดิมๆ กระจกพับนะคะ อัตโนมัติ กันสาดติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสี่บานฟิล์มนะคะ ขนาด สี่สิบ ด้านหน้านะคะ แล้วก็ หกสิบ รอบคันนะคะ มาพร้อมโลโก้ Highlander อยู่ครบทั้งหมดนะคะ บันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพสวยหมดเลยนะคะ สภาพรถคันนี้นะคะ รับประกันว่าไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยไฟไหม้นะคะ สามารถตรวจสอบ story ที่มาที่ไปได้หมดเลย แล้วก็ในส่วนของ อ่า แคลรี่บอยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็มีมาให้นะคะ อย่างดีเลยนะคะ ใส่กระจกอย่างดีเลยนะคะ สภาพแคลรี่บอยค่อนข้างสวยนะคะ สภาพแคลรี่บอยสวยมากเลยนะคะ เป็นทรงสวยนะ อ่า สังเกตดูนะคะ เป็นกระจกทึบเลยนะคะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายนะคะ ไว้ทำมาหากิน คันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพใต้นะคะ ซุ้มล้อก่อน สภาพใต้ซุ้มล้อตรงคัสซีนะคะ นี่คือของเดิมทั้งหมดนะคะ รถจะไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยชนเนาะ เพราะฉะนั้นคัสซีต่างๆนะคะ อะไรต่างๆ จะเป็นของเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของนะคะ ด้านล่างนะ ด้านล่างก็คือ อ่าตรงล้อแม็กอัลลอยเหมือนกันนะคะแม็กอัลลอยนี่ก็ได้ของเดิมนะคะ สภาพเดิมนะคะ สังเกตรอยแม็กจะไม่มีรอยขูดไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะ สีนี้นะคะก็เป็นสีขาวมุกสีเดิม สีเดิมเลยนะคะ ไม่ได้มีการอาบน้ำมานะคะ แต่อาจจะมีการเก็บสีเฉพาะจุดเท่านั้นนะคะ บางจุดเท่านั้นเอง แต่รับประกันเลยว่าได้รถโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ สภาพดีเกรด A แน่นอนเนาะ ในส่วนของอ่า กันชนนะคะ กันชนนี้นะคะเป็นของเดิมๆนะคะ ก็ได้ทะเบียนนี้ไปด้วยนะคะสามกงเจ็ดห้าแปดสองนะ ได้กล้องถอยไปด้วยอ่ะให้ดูสภาพ อ่าของภายในนะคะของ liner นะคะที่เป็นแคลิบอยนะ ก็คือสภาพเดิมนะคะ จะไม่มีรอยแตกนะคะของ liner นะคะ liner ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ สภาพค่อนข้างใหม่กริบมากเลยนะคะ มาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อ่าน้องจ๊ะจ๋าสามารถนะคะมาได้ทั้งสองสาขา เพราะว่ารถ สาสาขาสองกับสาขาหนึ่งนะคะ อยู่แค่คนละฝั่งถนนเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้รถจอดตั้งอยู่สาขาสองติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลย อยากมาดูสภาพรถนะคะ ได้รถสวยรถเดิม นะคะ สภาพกริบนะคะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ของเดิมทั้งหมดเลยนะคะ เอฟ ซี คนไหนชื่นชอบและติดตามน้องจ๊ะจ๋าอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ มาดูรถแล้วก็ถ้าชอบสามารถจัดไฟแนนซ์ไปได้เลยนะคะ หรือจะซื้อสดนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีให้บริการยินดีให้คำแนะนำนะคะ ของลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี คนที่ติดตามมาตลอดนะคะ ก็เห็นรถสภาพสวยแบบนี้อยากไว้ใช้งานนะคะ ก็มาสอบถามการจัดไฟแนนซ์เงื่อนไข และโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ของทางบริษัทแล้วก็ทางเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะคะ สามารถโทรมาคุยกับน้องจ๊ะจ๋าได้ก่อนเลยนะคะ ใครสนใจใครอยากได้คันไหนนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาเนาะ มาดูภายในกันนะคะ ภายในตัวนี้นะคะ ก็คุมโทนสีดำนะคะ สังเกตความใหม่นะคะ ของรถสภาพใหม่มากเลยนะคะ สภาพใหม่มากๆเลยนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ตรงนี้ก็ยินดีให้คำแนะนำและบริการนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วก็ในส่วนของคอนโซลตรงกลางก็อยู่ในสภาพใหม่สภาพเดิมนะคะ สภาพใหม่นะคะกลิ่นรถหอมมากนะคะกลิ่นรถหอมมาก แล้วก็ได้แอร์ของอัตโนมัติ เพราะว่าจะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ แล้วก็ตัวท็อปด้วยเนาะ แล้วก็ได้ในส่วนของที่ปรับกระจกนะคะ ไฟฟ้านะ นี่สภาพรถสวยๆเดิมๆนะคะ น้องจ๊ะจ๋าไม่โกหกไม่จกตาลูกค้าแน่นอนนะคะ พูดไปตามความจริงนะคะ ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจตรงไหน ก็โทรมาถามรายละเอียดต่างๆได้นะคะ เพราะว่ารถของเราทุกคันเป็นรถคัดเกรดเป็นรถที่ ไม่เคยชนนะคะกล้าพูดได้เลยนะคะเพราะว่าเรากล้าให้สำเนาลูกค้าไปตรวจเช็ค history ที่ศูนย์ ดี แม็ก ได้เลยนะหรือว่าจะเป็นศูนย์ โตโยต้า ก็ได้นะคะถ้าดูรถรุ่นไหนนะคะแล้วอยากได้รายละเอียดยังไงเนาะแล้วก็ในส่วนของพรมนะคะตัวนี้เป็นพรมที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าไม่อยากได้ก็ถอดออกหรือว่าถ้าอยากใส่แบบนี้น้องจ๊ะจ๋าก็ให้ลูกค้าไปเลยเนาะไม่มีการถอดออกนะแล้วก็ในส่วนของ เบาะนะคะเบาะผู้โดยสารด้านหลังก็เป็นสีน้ำตาลนะคะตัวนี้นะคะเป็นโทนเบาะสีน้ำตาลนะคะสภาพสวยสภาพเบาะไม่ช้ำนะไม่ชำรุดเดี๋ยวจะมีการสปาให้อีกหนึ่งรอบในการที่จะส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะรับรองว่าได้รถสวยนะคะกว่าในคลิปแน่นอนนะคะเพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าจะมีการสปาภาษีพรบนะคะน้องจ๊ะจ๋าต่อให้แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะโปรขับฟรีเก้าสิบวันนะคะโปรขับฟรีเก้าสิบวันนะคะใครที่อยากได้โปรนี้รีบๆโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆเลย อ่ะไปดูสภาพเครื่องยนต์นะคะขนาดเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะสภาพเครื่องยนต์จะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลย มาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะคะในส่วนของฉนวนกันความร้อนก็อยู่ในสภาพเดิมสติกเกอร์ของเดิมนะคะรอยเม็ดอาร์คต่างๆจะดูเดิมทั้งหมดจะไม่มีรอยโป๊สีไม่มีรอยพ่นสีนะ นะคะคานหน้าของรถนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยขัดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแก้ไขไม่มีรอยแกะนะสีแต้มม้าจากโรงงานยังอยู่ครบ แผ่นเพจพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลย น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแก้ไข นี่นะคะสภาพเดิม ในส่วนของเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ขนาดแบบว่าแรงนะคะเร็วใครที่ชอบนะคะแล้วก็มี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าอ่าติดตามมาอยู่เนาะอยากได้รถคันนี้ก็โทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าเลยเดี๋ยวรถน้องจ๊ะจ๋าสปาให้อีกรอบแต่รับประกันว่าได้รถสวยได้รถเดิมนะคะป้ายแดงมือเดียวแน่นอนนะคะได้รถสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะสภาพเดิมป้ายแดงนะคะแล้วก็เป็นป้ายแดงมือเดียวนะคะมาหาน้องจ๊ะจ๋าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ เอฟ ซี ที่ดูอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็สามารถซื้อได้นะอยู่ใกล้ๆก็มาดูรถได้เลยนะคะยินดีให้คำแนะนำและหาเอ่อให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะน้องจ๊ะจ๋ายินดีรับสายลูกค้าทุกๆจังหวัดเลยนะคะสำหรับวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ